สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนาน วันนี้จะมาพามาดูเอาวัวเข้ามาใหม่นะครับ พร้อมทำยา ชุดนั้นขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี้เอามาใหม่อีกแล้ว รอบนี้ทั้งหมด 18 ตัวนะครับ เหมือนเดิมครับ ไปเอามาจากวังประจบเจ้าเดิม กินอาหารของ เพจรู้รอบตอบโจทย์เหมือนเดิม นะครับ วัวเอาเข้ามาได้2 วันแล้วครับ เราไล่ให้มันยืนให้ดูนะ ตัวนี้ชาโลเล่ อย่างดื้อเลยครับ มามันเอาลุกหน่อย ลุกหน่อย โชว์ตัว นี่นะครับ เป็นบาร์มันนะครับ เอาตัวนี้ลุกหน่อย นี่ก็ มาอีกแล้วครับท่าน ตัวนี้ก็ดีนะครับ ตัวนี้ โอเค ตัวนี้จะเป็นออกพม่าพม่าหน่อยครับ นี่ก็ ลุกกันหมดละ เดี๋ยวเราไปดูทาง ข้างหลังต่อนะครับ นี่ขยายหลังคาคอก เพิ่มนะครับ เพราะว่าจะเอามาผูกกินฝั่งนี้ อันนี้หนึ่งตัว อันนี้อีก นะครับ ก็มีนี่อีก นี่ ตัวนู้น ตัวนี้อีก ตัวนั้นเป็น เลมันนะครับ เดี๋ยวเหมือนเดิมครับ1 เดือนจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะครับ อันนี้ถ่ายไว้เป็น ความทรงจำว่า วัวชุดนี้เอาเข้า ประมาณนี้ แล้วก็อัปเดตว่าเลี้ยงไปได้ เวลาเท่าไหร่1 เดือน2 เดือน3 เดือน4 เดือนแล้วตัวมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนชุดที่แล้ว ขายไปแล้ว เมื่อประมาณกลางๆเดือนมีนานะครับ ชุดนั้นออกประมาณ706 โลนะครับ ต่อตัวชุดนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า650ครับเพราะมันลอยเล็กกว่าชุดนั้น ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับจะมาอัปเดตให้นะครับ ก็ในคลิปก็จะมีตอนทำยาวัวด้วยนะครับเราก็จะมี จริงๆวัวมีเยอะกว่านี้ครับมีคอกอื่นด้วยครับเดี๋ยวเอาลงให้ดู พอดีไม่ค่อยได้กลับบ้านครับ เราทำงานอยู่กลางทะเล ก็เลยไม่ค่อยได้กลับบ้าน นานๆมาทีหนึ่ง นี่นะครับ ดูตูดมันได้เลย นี่ ก็ใครสนใจอยากขุนวัวนะครับให้คำปรึกษา ทักมาในคอมเมนต์ได้เลยครับ มาดูคอกนี้กัน คอกมันบ้าน
แม่ดูไม่พอแล้วอ่ะ
อยู่นี่เหมาะดี หลบหลบ มีชุดนี้อีก เข้ามาใหม่นะครับ สมาชิก เรา เหมือนเดิมครับ อันนี้เลมัน
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
ฝังหูทำยา ไปแล้วหนึ่งตัว
มาข้างเดียวบอก
ข้างเดียว
มียาถ่ายพยาธิ
ผมก่อน
กับบำรุง ยาถ่ายมันร้อนต้องฉีดทีหลัง
ยังไหมยัง
ไม่ต้องข้างนี้เลย
ฉีดเข้าผิวหนัง
โอเคเรียบร้อยหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
ครับอย่างนี้ครับเอาเจียเข้าปาก ต้องรอแล้วนะ
เอากินยากินน้ำดีๆนะ
ทำไม่ได้ปะ
ได้ได้ ที่เดิมเลย
ที่เดิมเลย
เออลวดบ่มีกับก้าเนี่ย เอาเชือกก็ได้ป่ะ เอกเชือกได้ป่ะ เอาเชือกไปเลยเชือกมันไปตัดไอ้เชือกน้อยนะ
ได้เหรอ เดี๋ยวตัวนี้เก่งๆเลย ตัวนี้เก่งเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวปล่อย
นี่ครับวิธีการ
ชิดเลยเอาขึ้นเอา
ทำยาวัวเข้าขุน
มา เอาโอเค
ดึงชิดเลยออกครับเลย
เราได้ทำให้ครบทุกตัวนะครับ18ตัว นี่ครับหมอเขาก็จะ ใช้ฮอร์โมนฝังที่หู
เอาเลยเอาละเอาละ
เข้าไปแล้ว ตามด้วยยาบำรุง
เป็นล้านๆตัวแล้วนางหัว อ่านว่าปอกๆเองมั้งว่า
ก็ตามด้วยยาถ่ายพยาธิ